สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอยู่ดีกินหวานครับวันนี้ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ ก็พาเพื่อนๆมากินข้าวที่ปากทางไม่สวยนะครับเป็นเส้นทางที่จะไปเชียงใหม่นะครับก็มีร้านอาหารเยอะแยะมากมายเพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียง รถเยอะหน่อยนะครับพอดีว่าร้านอาหารอยู่ติดถนนเลยแล้วก็วันนี้เราใช้มือถือถ่ายนะครับใช้มือถือถ่ายวันนี้พี่นันเกิ้ม จัดเมนูนี้เลยครับนี่ครับกระเพราไข่เยี่ยวม้านะครับกระเพราไข่เยี่ยวม้า แล้วก็ที่สำคัญครับวันนี้เอาแอบสินค้าของตัวเองมาด้วยนะครับเป็น น้ำพริกกากหมูพี่หนันเกิ้มนะครับแอบกินไปแล้วนะครับดูจากปริมาณของกระปุกนะครับหายไปบ้างแล้วนี่ครับนี่คือหน้าตาของเขานะครับ หอมมากนะครับหอมมากนะครับมาเดี๋ยวเรามากินข้าวกันเลยครับ กับเมนูวันนี้ครับไข่เยี่ยวม้า กระเพรากรอบนะครับเสียงรถก็จะดังหน่อยๆนะไม่หน่อยแล้วเนาะดังเยอะมากเลยทีเดียวนะครับก็อาจจะรบกวนนิดๆนะครับ นี่ครับ ต้องเป็นเมนูที่ใครหลายๆคนชอบแน่ๆเลยนะครับไข่เยี่ยวม้ากะเพรากรอบแต่พี่หนันเกิ้มว่าเป็นเมนูที่แม่ครัวเขาไม่ชอบเท่าไหร่เพราะมีหลายขั้นตอนนะครับ อร่อยครับ รสชาติ กระเพราแบบเหนือๆครับมีเผ็ดมีหวานมีเค็ม มาชิมน้ำซุปเขาหน่อยครับ น้ำซุปร้อนมาก จับนี้ดูจากนิ้วครับ แซ่บ โอ้ เหนือแซ่บได้ยังไงครับล้ำขนาดครับเพื่อนๆเลย ต่อไปเราจะมารีวิวนี่ครับ น้ำพริกกากหมูพี่หนันเกิ้มนะครับกินกับอะไรก็อร่อยกินเปล่าๆก็อร่อยนะครับ นี่ครับหน้าตาเขาก็จะประมาณอย่างนี้นะครับ ก็เอาใส่บนข้าวได้เลยครับ กินด้วยกันนะครับกินไปอร่อยไป กินคู่กับเมนูไหนก็อร่อยนะครับเพื่อนๆครับยิ่งกินกับผัดกะเพราแบบนี้ก็บอกได้เลยว่า เข้ากันครับเผ็ดมากยิ่งขึ้นหวานมากยิ่งขึ้นกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะครับ หอมด้วย ถ้ามีไมค์ติดนะจะได้ยินเสียงโคตรกรอบครับควาบควาบควาบ สุดยอด เข้ากันมาก ดูหน้าตาครับถ้าใครชอบ กระเทียมเจียวหอมเจียว กากหมูเมนูนี้ รับรองน้ำพริกกากหมูของพี่นันเกิ้มสุดยอดมากๆครับ อร่อยจริง นี่ครับ กินเปล่าๆก็ได้นะครับ ก็อร่อยกินนั่ง ดูทีวีนั่งอะไรกินเปล่าๆนะครับ เป็นกับแกล้มก็ได้ หรือว่า นั่งกินกับข้าวแบบนี้ก็ได้นะครับ คู่กันไปเป็นเมนู เครื่องเคียงนะ หรือเป็นเมนูหลักก็ได้นะครับ อร่อย เอาครับฝากกันไว้ด้วยนะครับ กับ น้ำพริกกากหมูพี่หนานเกิ้มนะครับ ใครสนใจก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือไม่งั้นก็เข้าไปที่เพจ Facebook นะครับ ครัวอยู่ดีกินหวานนะครับ สามารถสั่งได้เลย ช่วงนี้โปรโมชั่นนะครับ ถึงสิ้นเดือนนะครับ สิ้นเดือนนี้คือสิ้นเดือนสิงหาเนี่ย กระปุกละ 25 บาท 10 กระปุกส่งฟรี เดี๋ยวเดือนหน้ากันยายนขึ้นกระปุกละ 35 บาทแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆสนับสนุนกันด้วยนะครับ เอาละครับพี่หนังก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ รวมถึงกดกระดิ่งให้ช่องครัวอยู่ดีกินหวานของเราด้วยนะครับ กับน้ำพริกกากหมูกินกับอะไรก็อร่อยครับ เจอกันใหม่ในพีต่อไปครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ